สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ซี พี
Did you see the way she looked at me?
อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าความสมบูรณ์ของจังหวัดจันทบุรีนั้นมีมากมายเสียเหลือเกินครับ เหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะสถานที่แห่งนี้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้เริ่มก่อตั้งตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีพระราชดำริให้พิจารณาพื้นที่ที่เหมาะสมจัดทำโครงการพัฒนาอาชีพการประมงและการเกษตรในเขตที่ดินชายฝั่งทะเลจังหวัดจันทบุรี ให้พิจารณาจัดหาพื้นที่ป่าสงวนเสื่อมโทรมหรือพื้นที่สาธารณประโยชน์เพื่อจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาเช่นเดียวกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนให้เป็นศูนย์ศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาในเขตที่ดินชายทะเล
ตั้งแต่ผมเดินเข้ามานะครับในที่แห่งนี้นะครับจะเห็นว่าทั้งสองข้างทางเนี่ยเต็มไปด้วยต้นไม้แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์เลย ที่สำคัญนะครับจะมีป้ายนะฮะคอยบอกและอธิบายเกี่ยวกับพันไม้ที่เห็นอยู่ด้วย เหมือนเป็นการเล่าเรื่องราวนะฮะหรือว่าเป็นประวัติย่อๆของต้นไม้ต้นนี้ว่าเป็นยังไงแล้วก็มีประโยชน์ยังไง อย่างที่เห็นอยู่นี้คือสีง้ำนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นลักษณะไม้พุ่มนะครับสูงเท่าไหร่เปลือกบาง แล้วก็มีประโยชน์ด้วยว่าแต่ก่อนคนก็ใช้เนื้อไม้เพื่อเผาถ่านแล้วก็ปลูกเป็นไม้ประดับครับ ตั้งแต่เดินเข้ามานะครับแต่ละที่เนี่ยก็จะมีป้ายคอยอธิบายพันไม้ต่างๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีป้ายนี้นะฮะที่คอยอธิบายระบบนิเวศรอบๆด้วย อันนี้ถามว่าป่าชายเลนคืออะไรนะฮะป่าชายเลนคือสังคมพืชและสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่เกิดขึ้นในภูมิประเทศเขตร้อนชื้นนะฮะบริเวณชายฝั่งทะเล แล้วเขายังอธิบายเพิ่มว่ามีดินเลนนะครับแล้วก็น้ำทะเลท่วมถึงรวมไปถึงพันไม้เนี่ยที่ที่มีเยอะเนี่ยก็คือว่าไม้โกงกางนั่นเองนะครับ แล้วก็อธิบายเพิ่มนะฮะว่าที่นี่เนี่ยนะฮะเป็นที่หลบภัยแล้วก็แพร่พันธุ์การวางไข่ของสัตว์ทะเลต่างๆนะฮะรวมไปถึงการอนุบาลลูกอ่อนให้ปลอดภัยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่วัชรีนะครับพี่วัชรีเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์แห่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอถามเลยนะครับว่าศูนย์แห่งนี้เนี่ยเริ่มต้นได้ยังไงครับ
ศูนย์แห่งนี้เริ่มต้นมาจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีความห่วงใยราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ที่ได้รับผลกระทบจากทรัพยากรธรรมชาติที่ถูกใช้จนเสื่อมโทรมลงไปเป็นอย่างมากนะคะทำให้เกิดปัญหาตามมา
ครับ
มากมายเลยทีเดียวทั้งในเรื่องของ ความเสื่อมโทรมของสภาพแวดล้อมในเรื่องของการประกอบอาชีพในด้านต่างๆนะคะส่งผลถึงคุณภาพชีวิตเป็นอยู่ของของเขา
คราวนี้ผมขอถามคำถามเบสิกพื้นฐานมากๆหน่อยครับ ป่าชายเลนมีความสำคัญยังไงครับ
ก็ป่าชายเลนนะคะความสำคัญของเขาเนี่ยมีมากมายมหาศาลเลยแต่ว่าที่ง่ายๆเลยเนี่ยก็คือ
ครับ
ป่าชายเลนเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยรักษาสมดุลของสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมชายฝั่งนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งที่เขาเข้ามาหาอาหาร
อืม พี่ครับในป่านี้นี่มีต้นไม้อะไรบ้างครับ
ป่าชายเลน จะมีพันไม้ทั้งหมดนะคะที่ขึ้นอยู่เนี่ยประมาณเจ็ดสิบสี่ชนิดนะคะแต่ว่าที่เป็นพันไม้เด่นของป่าชายเลนจริงๆก็คือไม้โกงกางค่ะ
ครับ ครับก็คือที่เราเห็นอยู่ปกตินะครับ
ใช่ค่ะ
และอย่างอื่นนะครับ
แต่ว่าก่อนที่โกงกางจะ เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีไม้อีกอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำหน้าที่เหมือนเปิดพื้นที่ให้โกงกางได้ได้เข้าไปก็คือกลุ่มของไม้แสมลำพู
อ๋ออ๋อก็คือว่าเขาเนี่ยโตมาก่อนอยู่มาก่อนแล้วก็ด้วยความที่รากของเขาเนี่ยนะครับเออกองต้องอธิบายเรื่องรากก่อนกงกลางเนี่ยรากเขาทิ่มลงนะครับแต่ว่าพวกต้นลำพูเนี่ยรากเขาชี้ขึ้นเพราะฉะนั้นการที่รากเขาชี้ขึ้นเนี่ยเวลาทะเลซัดมาเนี่ยมันจะได้ตะกอนใช่ไหมครับ
ออกไปค่ะ ใช่ค่ะอยู่มาก่อน ใช่ค่ะ ใช่ เขาจะเก็บกักพวกตะกอนไว้
อ๋อแล้วก็เลยกลายเป็นเลนที่เราเห็นเนี่ยแหละแล้วกงกลางกงกลางเนี่ยถึงมาอยู่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสำนึกบุญคุณซะนะกงกลาง
นะคะ ใช่ ค่ะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของพันของไม้ที่ขึ้นในป่าชายเลนเนี่ยจะเป็นไม้โกงกาง
ครับ และพวกสัตว์ทะเลหรือว่าสัตว์ที่อยู่ที่นี่มีอะไรบ้างครับ
ก็มันก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ที่ เป็นสัตว์ทะเลที่มีความสำคัญในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยนะคะป่าชายเลนที่นี่เนี่ยผืนนี้เนี่ยปูทะเลเนี่ยชุกชุมมาก
ครับ อ๋อก็คือว่าพวกชาวประมงเนี่ยเขาก็จำเป็นที่ต้องมีปูทะเลเพื่อที่จะได้ประกอบอาชีพในการ
ใช่ค่ะ
จับปูแล้วไปขายนะฮะ
ค่ะเอาไปบริโภคเอาไปจำหน่าย
นอกจากนี้นะครับ ครับ ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้นะครับที่นี่เนี่ยเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนทั่วไปนะครับสามารถมาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มาศึกษาการอยู่ร่วมกับธรรมชาติโดยที่ไม่ทำลายที่สำคัญยังช่วยกันรักษาอีกด้วยครับ
Always someone to get the wrong one. Disregard your past, but you came with feelings too complex.
ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับนอกจากจะใส่ใจนะฮะเรื่องของป่าโกงกางแล้วนะฮะที่นี่ยังมีเรื่องการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำทะเลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับที่นี่คืออะไรครับ
ก็จะมีพวกปลาการ์ตูนนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่านีโม่นะครับ
ครับ
ที่ที่ศูนย์นี่เพาะได้ก็จะมีอยู่ประมาณ แปดเก้า ชนิดนะครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเอ่อถ้าไม่นับปลาการ์ตูนหรือว่าปลาที่เกี่ยวกับความสวยความงามแล้วเนี่ยอันนี้ข้างหน้าเรานี่ก็คือปลากระพงขาว
อ่าใช่ครับปลากระพงขาว
อันนี้ก็คือเป็นปลาที่เราเลี้ยงไว้เพื่อรับประทานกินเนื้อปกติใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับเพาะขึ้นมาเพื่อขยายพันธุ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงนะครับ เพราะปลาที่เราเพาะพันธุ์เนี่ยเป็นปลาเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
เป็น
อืม
อ่าอย่างปลากระพงขาวเนี่ยเป็นปลาเศรษฐกิจที่เราอ่า
ครับคนนิยมรับประทาน
ใช่ครับ แล้วก็ราคาก็ไม่ไม่แพงมากอ่าไม่แพงมากนะครับ
ครับ
เลี้ยงง่ายโตเร็วครับ
อ๋อก็คือว่าเลี้ยงจนสามารถเอาไปขายกินได้เลย
ครับใช่ครับ
Take me back to the place where I loved that girl for.
ตอนนี้นะครับพี่ตีก็พาผมนะครับมาพร้อมกับถุงที่ใส่ลูกปลากระพงขาวใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
นะฮะเราจะเอามาปล่อยลงทะเลกันครับ
อ่าครับ
อันนี้นี่เป็นปลากระพงขาวอายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้อายุประมาณสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนนะครับ
ขนาดเท่าไหร่ครับ
อ่าขนาดประมาณหนึ่งถึงสองนิ้วครับ
หนึ่งถึงสองนิ้วก็คือว่าถ้าเราปล่อยไปในทะเลเนี่ยเขาก็สามารถเอาชีวิตรอดได้ไหมครับ
ได้ครับได้
แล้วประมาณเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่กว่าเขาจะโตเป็นปกติกว่าที่เราจะจับมาอีกรอบครับ
อ่า ก็ประมาณหก หกถึงเจ็ดเดือนนะครับ ก็จะอยู่ไซส์ประมาณสี่ถึงห้าขีด สามารถนำมาประกอบอาหารได้นะครับ
อ๋อครับก็คือเขาก็ต้องไปเอาชีวิตรอดในทะเลอีกทีนึง
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าใช่ว่าปล่อยไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่โดนตัวอื่นกินนะฮะเขาอาจจะโดนตัวอื่นกินแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ช่วยเพิ่มนะครับจำนวนปลาในทะเลนั่นเองครับ
อ่าครับ
ปล่อยปลาเลยครับ
Part of me, turn around and say goodbye. I want it back, wish I want it back, wish I want you back, please.
หลังจากที่ผมนะครับได้เข้ามาสัมผัสด้วยตาแล้วก็เรียนรู้ด้วยใจนะฮะได้ซึมซาบแล้วก็ซาบซึ้งไปกับธรรมชาติครับจึงทำให้ผมรู้ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมนุษย์เรานะฮะเป็นเพียงคนตัวเล็กๆคนหนึ่งครับในธรรมชาติที่ใหญ่ขนาดนี้แต่ถ้าเราตระหนักนะครับว่าทุกแห่งแห่งนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับบ้านของเรานะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นที่จะรักษานะครับแล้วก็พร้อมที่จะหวงแหนสถานที่แห่งนี้ให้อยู่กับเราตลอดไปครับ
And always you do it, females, you always keep it on the run.